ถึงเวลาทวงคืนมณฑลบูรพา ที่ประกอบไปด้วยเสียมราฐ พระตะบอง ศรีโสภณ และประจันตคีรีเขต หรือที่ เราเรียกกันว่าเกาะกง ด้วยหลักฐานที่อาจพลิกประวัติศาสตร์ นี่ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่นี่คือการทวงถามสิทธิอันชอบธรรม ของประเทศไทย ประเด็นการทวงคืนดินแดนเสียมราฐ พระตะบอง ศรีโสภณ และประจันตคีรีเขต หรือที่เรารู้จักกันในนามมณฑลบูรพา กลับสู่ราชอาณาจักรไทย ถูกมองว่าเป็นเพียงเรื่องเล่าทางประวัติศาสตร์ที่เพ้อฝัน และยังเป็นไปไม่ได้ในโลกยุคปัจจุบัน แต่ทว่าล่าสุดการเสนอข้อมูลและหลักฐานโดยอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ ได้จุดประกายมุมมองใหม่ที่น่าสนใจว่าการเสียดินแดนครั้งสุดท้ายนั้น มีช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทำให้การส่งคืนแก่ฝรั่งเศสในอดีตนั้น เป็นโมฆะ ซึ่งอาจพลิกเกมและเปิดทางให้ไทยนั้นมีสิทธิชอบธรรมในการทวงถามดินแดนเหล่านั้นกลับคืนมาสู่ประเทศไทย การได้คืนมณฑลบูรพาไม่ใช่แค่การรบ แต่คือการซื้อคืน หลังจากสิ้นสุดกรณีพิพาทของอินโดจีนเมื่อปีพ.ศ. 2483 จนถึงปี 2484 ประเทศไทยได้ดินแดนในมณฑลบูรพา ก็ได้แก่เสียมราฐ พระตะบอง ศรีโสภณกลับคืนมา ภายใต้อนุสัญญาโตเกียว แต่ประเด็นสำคัญมันถูกมองข้ามคือประเทศไทยนั้น ไม่ได้ดินแดนคืนมาเปล่าๆ แต่เราจะต้องชำระเงินจำนวน 6 ล้านเปียสอินโดจีน เทียบเท่ากับ 60 ล้านฟรังก์ให้กับประเทศฝรั่งเศสเป็นค่าชดเชยสิ่งปลูกสร้าง และสาธารณูปโภคต่างๆ ถ้าเมื่อเทียบกับมูลค่าเงินในปัจจุบันก็สูงถึง 1,125 ล้านบาท ข้อเท็จจริงนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันเปลี่ยนสถานะของการได้ดินแดนคืนจากการเป็นผู้ชนะสงครามมาเป็นผู้ซื้อสิทธิ์อย่างชอบธรรมด้วยมูลค่ามหาศาล จุดพลิกผันหลังสงครามโลก ข้อต่อสู้ทางกฎหมายที่ยกเลิกสัญญาอาจเป็นโมฆะ เมื่อญี่ปุ่นนั้นประกาศยอมแพ้ในสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรได้กดดันประเทศไทยให้ยกเลิกอนุสัญญาโตเกียว ซึ่งหมายถึงการต้องคืนดินแดนทั้งหมดที่ได้กลับมาให้กับประเทศฝรั่งเศส แต่ในกระบวนการทางนิติบัญญัติของไทยในขณะนั้น เกิดประเด็นสำคัญที่อาจจะเป็นไพ่ตายของไทยในวันนี้ก็คือ การยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวนั้นไม่ได้รับเสียงเห็นชอบครบถ้วนตามรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ ตามหลักการแล้วหากกระบวนการทางกฎหมายในประเทศไม่สมบูรณ์ การยกเลิกสัญญาระหว่างประเทศดังกล่าวนั้นจะถือว่าเป็นโมฆะ ในทางนิตินัยซึ่งเราหมายความว่ามุมมองทางกฎหมายไทยที่เป็นอนุสัญญาโตเกียวที่มอบสิทธิ์ให้ไทยปกครองดินแดนเหล่านั้น อาจจะยังคงมีผลอยู่ภายหลังการก่อตั้งองค์การสหประชาชาติ ซึ่งประเทศไทยนั้นเป็นหนึ่งในภาคีสมาชิกร่วมก่อตั้ง ก็ได้เกิดกระแสการปลดปล่อยอาณานิคมทั่วโลก หลักการสากลคือประเทศอาณานิคมนั้นจะต้องคืนเอกราชและดินแดนให้กับเจ้าของแผ่นดิน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือฝรั่งเศสกลับนำดินแดนทั้ง 4 จังหวัดของไทย รวมถึงประจันตคีรีเขตหรือเกาะกง ที่ฝรั่งเศสยึดไปหลังจากคนไทยอพยพหนีไปมอบให้กับกัมพูชา แทนที่จะคืนให้กับประเทศไทยซึ่งเป็นคู่สัญญาที่จ่ายเงินซื้อคืนมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และมีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ปกครองมายาวนานก่อนยุคล่าอาณานิคมเสียอีก ซึ่งการกระทำดังกล่าวจึงเป็นการส่งมอบที่ผิดฝาผิดตัวและไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง การนำเสนอข้อมูลในครั้งนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความขัดแย้งที่จะปลุกกระแสชาตินิยมอย่างไร้เหตุผล แต่เป็นการเชิญชวนคนไทยให้กลับมาศึกษาข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์และข้อกฎหมายจริงจัง เพื่อพิจารณาถึงสิทธิอันชอบธรรมของชาติที่อาจจะถูกริดรอนไป หากเราสามารถพิสูจน์ได้ว่าการยกเลิกอนุสัญญาโตเกียวเป็นโมฆะจริง เกมการทูตระหว่างประเทศอาจเปลี่ยนแปลงไป และการทวงคืนมณฑลบูรพา ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องเหลวไหลอีกต่อไป